สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทำ LINE Notify กันนะครับ แต่ LINE Notify ครั้งนี้นะครับ ผมจะพาทำแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆสามารถส่ง LINE Notify นะครับ เข้ากลุ่มได้แบบหลายๆ กลุ่มพร้อมกันในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเป็นเรื่องของคอนเทนต์ที่เราอยากจะสื่อสารออกไปนะครับ เป็นคนละคอนเทนต์ก็ได้ แต่ส่งออกพร้อมกันหลายๆโทเค็นนะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาตทำแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะเเคยเรียนรู้เรื่องของ LINE Notify แล้วก็เป็นการเขียนโค้ดอะไรเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมขออนุญาตทำแบบสำเร็จรูปมาให้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองไปแต่งไปปรับดูแล้วกันนะครับ ว่าถูกใจอะไรยังไงหรือว่าอยากจะทำแบบไหนเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับลิงก์นะครับ ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description นะครับ แล้วเดี๋ยวทำตามผมนะฮะว่าขั้นตอนของมันคือยังไงนะครับ เวลาที่เราจะส่งหลายโทเค็นและส่งเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำลิงก์ตรงนี้นะครับ ทิ้งไว้ข้างใต้นะ copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ copy ลิงก์นี้เลย ผมจะทำผ่านมือถือนะครับ เพราะว่าผมไม่สะดวกในการที่จะใช้คอม ก็จะพาทำโดยผ่านมือถือ และสั่งงานจากมือถือได้ด้วย เพราะบางครั้งคอนเทนต์ในการที่เราอยากจะนำเสนอนะครับ ในแต่ละกลุ่มอาจจะมีคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกัน อาจจะมีเนื้อหาเรื่องราวการแสดง ข้อมูลไม่เหมือนกันนะครับ แต่เราอยากจะส่งผ่านมือถือนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ วิธีการทำ LINE Notify นะครับ Copy link เมื่อกี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ หรือว่า Safari ก็ได้นะ แล้วเราก็ทำการเพิ่มหน้าเปล่าๆมาสักหน้าหนึ่ง จากนั้นนะครับเราก็วางลิงก์ที่เรา Copy มา แล้วก็ให้มันเข้ามาที่ หน้าแบบนี้นะครับ มันจะเห็นหน้าตาแบบนี้มันจะดูรู้สึกว่ามันแปลกๆนิดนึงนะครับ ผมขออธิบายก่อนนะครับ ในคีย์หลักของมันนะครับ สิ่งที่ผมทำคือผมจะตั้งเรื่องของเวลาเอาไว้ โดยให้ใส่เนื้อหาอยู่ที่ สาม ช่องนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเนื้อหาแต่ละคนจะใช้อะไรบ้างนะ ผมก็เลยทำเผื่อไว้แค่นี้ เพื่อนๆก็เอาไปปรับแต่งเปลี่ยนแก้ไขได้เลยนะครับ แล้วก็เขียนเรื่องราวของเราไปนะครับใน สาม ช่องนะ พอเสร็จแล้วนะครับ ช่องที่เป็น E นะครับ เราก็ไปเอาโทเค็นที่เราได้โทเค็นมาจากกลุ่มต่างๆนะครับ หรือว่าใครที่ออกโทเค็นมาแล้วเราอยากจะให้เราไปแจ้งเตือนอะไรประมาณนี้นะเราก็เอาโทเค็นมาเก็บไว้ต่อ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 กันได้เลยนะ เสร็จแล้วนะครับ ตรงข้างๆนี้คือปุ่มนะครับ เป็นการปุ่ม เป็นการคลิกแล้วก็ให้ Notify ลั่นลงไปเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งใช้ trigger ให้มันไล่ตามเวลาประมาณนี้นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะทำคอนเทนต์หลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็อยากจะส่งหลายๆกลุ่มไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันนะครับ คีย์หลักของมันอยู่ที่วันที่นะครับ อ่ะ คราวนี้นะครับ พอหน้าตาเราเป็นแบบนี้เนาะ เราจะอาจจะไม่สะดวกหรือสะดวกก็ได้นะ เราก็คีย์สามารถเนี่ยคีย์เข้าไปได้เลยนะ ถ้าเราอยากจะคีย์นะครับ อืมถ้าเราอยากจะคีย์นะครับ เราก็ทำ วิธีการนะครับ ให้เราติ๊กไปที่มุมข้างบนนะครับ มุมบนนะครับ ในสำหรับ Android นะฮะ ก็ให้เลือกเป็นเวอร์ชัน Desktop นะครับ คลิกเข้าไปเลย นี่ พอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ เวอร์ชัน Desktop มันก็จะกลายเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ อยู่บนมือถือของเรา อ่า คราวนี้นะครับ สิ่งที่ผมบอกนะครับ เมื่อกี้เมื่อสักครู่นะ พอเราอยากจะไปแก้ไขข้อความนะครับ นี่ ผมจะแก้ไขข้อความของอันนี้ ผมก็ลบไปนะครับ จริงๆชื่อ อ่ะ อันนี้ผมสมสมมุติว่าผมใส่ชื่อเล่นไป ชื่อนี้นะครับ ปึ้ง ข้อความข้ออันที่สองนะครับ ผมก็อยากจะเขียนว่า นี่ ข่าวใหม่ สมมติผมทำไว้แค่นี้นะครับ ข่าวใหม่ อ่า นอน ต้องกินน้ำ นี่แน่ ประมาณนี้ คราวนี้นะครับ ตัวที่เป็น อ่า โทเค็นนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนเสร็จแล้วตรงที่เป็นโทเค็นเนี่ยนะครับ โทเค็นตรงเนี้ยก็คือเพื่อนๆเอาไปออกโทเค็นปกติตามที่เราได้รับมาเลยนะครับ โทเค็นจะเป็นโทเค็นกลุ่มโทเค็นเดี่ยวอะไรก็ได้นะ เสร็จแล้วเราก็เอามาวางไว้ เอามาวางไว้ที่ช่อง E นะ อย่าไปแบบเปลี่ยนนะครับ เพราะนี้ผมทำโค้ดเอาไว้ทิ้งไว้หมดแล้ว คราวนี้นะครับ เราก็ไปเลือกวันที่ที่เราอยากจะส่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราเลือกวันที่ไปแล้วเนี่ย อ่า เราก็ คลิกแค่ คำว่าคลิก LINE Notify นะครับ มันก็จะถูกส่งออกมาแล้ว ดึงขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อความที่ LINE Notify ส่งออกมานะครับ เราสามารถแก้ไขเข้าไปเปลี่ยนได้เลย แต่ส่วนที่เรากรอกเนี่ยมันจะออกมาด้าน ถ้าดูจากหน้าจอนะ มันก็จะออกมาด้านข้างๆที่เรา ที่เรากรอกเอาไว้นะครับ ก็คือสามช่องที่เราอยากจะใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะไปแก้ไขไอ้หัวข้อที่เราอยากจะทำนะครับ ก็กลับไปที่นี่เหมือนเดิม นี่ กลับไปที่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปเลือกคำว่ารูปแบบนี่นะครับ จากนั้นรูปแบบใช่ไหมรูปแบบไม่ใช่สิ ต้องเลือกว่าเครื่องมือ อืม พอเลือกเครื่องมือนะครับ นี่อีกทีนะ เครื่องมือเสร็จแล้วเราก็เลือกคำว่าโปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ ฮึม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  แก้ไขสคริปต์มันไม่ขึ้นอ่ะ ลืมไปว่ามันคนละ มันคนละไอ้นี่ มันคนละ ไอ ดี มันก็เลยไม่ขึ้น แต่ถ้าเป็น เป็น Gmail เดียวกัน ก็คือเราสามารถทำได้อ่ะผมขอย้อนก่อนแล้วกันตอนที่เราได้ตัวที่เรียกว่าลิงก์มาแล้วนะครับ ให้เราทำเลือกไฟล์นะครับ เราทำสำเนานะ เพราะว่าลิงก์ที่ผมให้ไปมันเป็นของผมเอง เราต้องทำเป็นของเราเองก่อนนะครับ ก็คือเราไปเลือกที่ไฟล์ แล้วก็เลือกที่สำเนา จากนั้นนะครับทำสำเนาแล้วมันก็จะไปเก็บตัวที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่า ตัวที่ เป็น Google Sheet อันนั้นนะครับ มันก็จะมาเป็นของเรา พอเป็นของเราเสร็จปุ๊บเนี่ย เราถึงจะค่อยเข้าไปแก้ไข ในสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับ เราก็สามารถที่จะไปกรอกอะไรแบบนี้แหละ แล้วเราก็กดให้มันรันได้เลย แต่พอดีว่าเอ่อในมือถือของผมมันตอนนี้นะครับ มันเป็นคนละ Gmail มันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าไปเปิดได้นะครับ ผมต้องไปทำสำเนาเพื่อเก็บเข้าไว้ในนี้ก่อน ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปทำดูแล้วกันนะครับ แต่คีย์หลักในตรงนี้นะครับ ของมันก็คือเราเปลี่ยนแค่วันที่นะครับอย่างสมมติว่าเมื่อกี้เราส่งไปหนึ่งข้อความนะครับ คราวนี้ข้อความที่สองนะครับ เราก็ใส่วันที่นะครับ ที่เป็นวันที่วันเดียวกัน นี่วันที่วันเดียวกันเลย จากนั้นนะครับ ก็ พอเสร็จนะฮะเราก็เปลี่ยน เนื้อหาของเราให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่โทเค็น จะมีกี่เรื่องกี่เรื่องเราก็ไหลไหลไหลไปแล้วหลายบรรทัดเลย จากนั้นนะ เราก็ค่อยกดคลิกนะครับ เหมือนเดิมครับ คลิกแค่ปุ่มตรงนี้เอง แล้วข้อมูลมันก็จะถูกส่งออกไปพร้อมกันหลายๆกลุ่มนะครับ ประมาณนี้ แต่พอดีผมเอาโทเค็นคนละตัว อ่ะเดี๋ยวผมลองเอาโทเค็นอีกอันนึงเอาแบบซ้ำกันก็ได้ สมมติว่าผมมีผมมีอีกเรื่องนึงอ่ะผมเดี๋ยวผมไป copy นี้ก่อน ผมก็จะไปเอาคัดลอกนี่แน่ แล้วผมก็จะเอามาวาง ที่บรรทัดที่สองนะ นี่แน่ อืม ไม่ต้องติดตั้งครับ จะวางครับ นี่ ประมาณนี้ บรรทัดที่สอง พอทำด้วยมือถือมันก็ค่อนข้างยากเนาะแต่ถ้าเพื่อนทำด้วยคอมก็จะเรียกว่า สบายมากประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ผมทำเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นสองข้อความ พอเป็นสองข้อความเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่วันที่นะวันที่เราอยากจะส่งออกเลยนะ เราก็เขียนเนื้อหาเรื่องราวนะ ผมเขียนในสองหัวข้อก็คืออย่างสมมุติว่าเราดูที่ชื่อนะครับ มันก็จะมีชื่อผมที่เป็นภาษาไทย แล้วก็ชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เสร็จแล้วพอเรากดคลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้ว Notify มันก็จะเริ่มทำงานนะพอเริ่มทำงานเสร็จเราก็เข้าไปดู นี่เราก็จะมีสอง หัวข้อนะครับ ที่เราส่งออกไป นั่นก็เหมือนประมาณว่าเราถ้าเรามีหลายกลุ่ม เรามีเรื่องราวที่อยากจะส่งออกไปนะครับ ก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เลย แต่อย่าลืมนะครับ ก็คือเราต้องไป copy link เข้ามาเสร็จแล้วไปเปิดที่เบราว์เซอร์ทำสำเนาซะนะ แล้วก็เอาเป็นไฟล์นั้นเก็บไว้ที่เรา จากนั้นเราก็ค่อยมาใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ส่วนไอ้ที่มันเป็นข้างหน้าเนี่ย เราสามารถเข้าไปแก้ไขสคริปต์แล้วเราก็ไปแก้ พอแก้ตรงที่เป็นเหมือนชื่อเป็นสิ่งที่คุณทำค่าจ้างอะไรพวกนี้คุณก็เปลี่ยนเป็นคำที่เราต้องการของเราเองไปเลย แล้วก็เซฟ แค่นั้นนะครับ พอเซฟเสร็จปุ๊บเราก็มาจัดการที่หน้าที่เป็น Google Sheet ของเราเหมือนเดิมได้เลย ประมาณนี้ นะครับ ก็อยากจะได้กี่กลุ่ม อยากจะได้กี่กลุ่มอะไรเงี้ย ก็กรอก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 ลงไปสำคัญที่สุดคือวันที่ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นค่อยกดคลิก Notify มันก็จะถูกส่งออกนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการที่ค่อนข้างจะเรียกว่าง่ายเลยดีกว่านะครับ ผมทำเอานี้ตรงนี้เอาไว้ให้นะ ผมไม่แน่ใจว่าน้องที่เขาอยากจะได้เนี่ยเขาอยากได้แบบไหนนะ แต่เขาบอกว่าโจทย์คืออยากส่งออกพร้อมๆกันหลายๆกลุ่มนะครับ แล้วก็ อยากมีการเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ ในการส่งออก ผมก็เลยคิดว่าเออวิธีนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีวิธีไหนง่ายกว่านี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะ หรืออยากจะศึกษาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะแอดเข้ามาคุยกันได้อยู่ที่ใต้ description เหมือนกัน ตรงนี้ก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านสำหรับที่คนที่แบบไม่ถนัดเขียนโค้ดมากมายนะครับแค่อยากจะมาแก้ไขเทคแก้ไขข้อความแก้ไขอะไรสักนิดหน่อยแล้วก็ให้มันรันออกไปเลย ก็ทำวิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็คงน่าจะ มี เอ่อเท่านี้แหละสำหรับ LINE Notify ที่ส่งออกตามใจเรา แล้วก็ตามเวลาที่เราต้องการและทำผ่านมือถือได้ด้วยนะ แต่ช่วงแรกอาจจะยุ่งยากนิดนึงคือการเปลี่ยน keyword อะไรของเราให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยมาเพิ่มเติมใน Google Sheet และส่งออกนั่นเท่านั้นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ถ้าถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเทคนิคดีๆ หรือว่ามีเรื่องราวอัปเดตข่าวสารยังไงก็ฝากช่องนี้ด้วย iton5 นะครับ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม วันนี้ก็ต้องบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ